น้อมรับ ทรัพย์ค่ะ สาธุสาธุค่ะ ขอให้ได้รับทรัพย์ทุกคนนะคะ
วันนี้มาวังนาคินคำชะโนดของเจ้าปู่ศรีสุโธมาสบายบายศรี แล้วก็มาถวายอ่าเรียกว่าเป็นบุญบารมีให้แก่ปู่ย่าเพื่อขอเชื่อมสมบัติ ที่ วังน้อยคำชะโนด วังเก่าเจ้าปู่เจ้าย่า
ค่ะ
เดินทางกับพาหนะเจ็ดเก้าสี่ห้าศูนย์สองสองหกสองสองเก้าศูนย์สี่ห้า
ตุ๊กตาในบ้านนะคะทักหาแอดมินเลยนะคะ
นี่ค่ะงดงามมากเลยค่ะทุกคนสวยงามมากเลย
น้อมรับ ทรัพย์ค่ะ สาธุค่ะ สวัสดีค่ะแม่น้อม สวัสดีค่ะย่าอิวสวัสดีทุกคนนะคะ
คนเยอะมากๆเลยนะคะ
สวัสดีทุกคนนะคะ นี่ค่ะ
ขอให้ อ่าช่องของเจ้าแม่นางแพงมงคลทรัพย์พญานาคนะคะ
ค่ะโอโอ น้อยค่ะ อันนี้แม่นะคะ
อย่าลืมไปกดติดตามเอาไว้นะคะ
น้อมรับทรัพย์ค่ะ สาธุสาธุค่ะ
ใครเห็นอะไรก็ขอให้โชคดีวันที่หนึ่งกุมภาหก
เข้าไป บอกหน่อยค่ะที่เป็นโปรไฟล์นะคะทักหาแอดมินเลยนะคะ
เจ็ดนี้นะคะ
สาธุครับผม
คนก็เยอะอยู่
ค่ะ
อ่าตรงโน้นเนาะ
สวัสดีทุกชื่อทุกนามนะคะ
แก้วมานี่หน่อยลูก
ไว้สาคำ
อ่ะมาทำอีกรอบหนึ่ง
แม่รักๆค่ะแม่นมค่ะ
สักแป๊บหนึ่งก็ลง อ่ะ ทำไปโน่นพูดไปเลยพูดอะไรก็ได้พูดไปพูด
สวยงามมากเลยนะคะ ดู สวยมากเลยค่ะ นี่หอธรรมวังเก่านะคะ หอธรรมวังเก่าปู่ย่านะคะ
ติดตามครั้งแรกค่ะ
ที่นู่นหอคำวัง ข้างในนะคะ ฝนจะตกแล้วพี่ๆ ฝนจะตกแล้วนะคะ นี่นะคะหอธรรมวังเก่าก็จะเป็นประมาณนี้นะ
ส่งไปก็
พวกทองทีแล้วจะทองปู่ศรีสุโธจังมาจากยาปทุมมาเด้อ
อันนี้คือตัวจริงเสียงจริงนะคะ
อันนี้คือแม่นะคะ
สวัสดี เอฟ ซี ลูกศิษย์กัลยาณมิตรท่านเศรษฐีผู้ใจบุญท่านผู้อุปการะคุณทุกๆท่านสวัสดีท่านศรีสุดาจารย์สวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะ สวัสดี
สวยงามมากเลยใช่ไหมคะ
อย่าลืมกดติดตามเอาไว้นะคะ ขอให้รวยทรัพย์รับโชคกันทุกคน วันที่หนึ่งกุมภานะคะ เดี๋ยวจะ เอาคลิปลงให้เนาะว่าเป็นยังไงเนาะวันนี้ก็ขอบคุณท่านเศรษฐีผู้ใจบุญสำหรับกล่องนะคะ เตรียมเปิดกล่องเด้อ แม่สวยขอบคุณค่ะลำสวยไหม ลำสวยไหม เดี๋ยวจะต้องไปตัดผ้าถุงอีก อันนี้รู้สึก